พร้อมไหมพร้อมกด1มาทุกคนจะเริ่มแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ก็ต้องมาพูดให้ลิเวอร์พูลนิดนึงก่อนนะ ผมบอกเลยว่าผมอะไลฟ์ลิเวอร์พูลมาให้ก่อนหน้านี้2ไลฟ์ผมบอกว่า ผมว่าลิเวอร์พูลอะครึ่งแรกอะตั้งใจไม่ไล่มาก แล้วครึ่งหลังเนี่ยใช้แรงกด เราก็พูดเองอยู่กับปากว่าแม่งลิเวอร์พูลเนี่ย เขาจะมีแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตที่บริหารแรงอะช่วงต้น นะครับไม่ได้ไล่มากไม่ได้ไล่สุด ใช้แรงแบบบริหารแรงบริหารแรงดี แล้วครึ่งหลังเนี่ยมา แม่งครึ่งแรกนะพี่เกษมไปพลาด2ลูกจริงๆแล้วจ่ายเสียเยอะนะแต่ว่าพี่เกษมสำหรับผมผมเลยไปโพสต์ในเฟซเว้ยแบบไม่คิดอะไร ว่าวันนี้พี่เกษมในมุมมองผมอะนะครับผมว่าแกจ่ายเสียนะ แต่ช่วงต้นก่อนหน้าลูก 1-0 นะแกจ่ายเสียประมาณ 3-4 ครั้ง แต่มันยังเป็นจำนวนที่พี่เกษมอะจ่ายเสียประมาณเนี้ยในเกมก่อนๆหรือว่าทั่วไปอยู่แล้วเวลาที่พี่เกษมจ่ายไม่ดีอะคุณจะเห็นประมาณนี้แหละคือจ่ายเนี่ยถ้าไม่ใช่จ่ายแบบจ่ายแรงไปข้างหลังแล้วก็คืนผู้รักษาประตูเขาไปเลยหรือว่าจ่ายเหมือนจ่ายทิ้งกลับไปนะพี่เกษมเนี่ยจะพยายามวางบอลจากแต่พี่เกษมเนี่ยเป็นคนที่บิ้วแดนกลางเนี่ยบางครั้งจ่ายเนี่ยจ่ายแล้วเสียอันตรายแต่หลายครั้งเนี่ยนะครับ หลายครั้งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เพื่อนช่วยกันแก้ได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับ ผมว่ามันก็เลยดูเหมือนพี่เกษมปกตินิดนึงในช่วงต้นนะแต่ที่ผมชมว่าแกเล่นดีอ่ะนะครับตอนที่โดน1แบบโดน 1-0 นะเกมมันยังสูสีกันอยู่เลยเว้ยก่อนโดน 1-0 นะนาที 35 นะครึ่งชั่วโมงอ่ะผมว่าเกมมันสูสีกันผัดกันแย่เขาก็พลาดคุณเข้าใจปะ ลิเวอร์พูลเขาก็เสียบอลเราก็ไล่บอลได้แต่เราเข้าทำไม่ดีแล้วลิเวอร์พูลแล้วเราก็พลาดแล้วลิเวอร์พูลก็เข้าทำแล้วเขาก็พลาดเหมือนกันคือมันก็แบบเหมือนพลาดทั้งคู่แล้วก็จบไม่ได้ทั้งคู่อ่ะใครเห็นด้วยกด1นะในช่วง1ก่อน 1-0 นะก่อน 1-0 แต่พี่เกษมอ่ะแกเป็นคนจ่ายบอลเสียแบบเนี้ยแล้วโดนบุกมาเนี่ยเราเห็นบ่อยๆแต่ที่ผมโพสต์ลงไปใน Facebook อ่ะว่าผมว่าวันนี้แกเล่นดีในมุมนึงคือแกปิดพื้นที่อ่ะวันนี้ผมว่าแกปิดพื้นที่ดีขึ้นในเกมรับแกผมรู้สึกว่าแกซ้อนดีแกดูมีพละกำลังอ่ะไม่รู้รู้สึกไปเองป่ะแกดูมีความฟิตในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยแกเข้าปิดเร็วขึ้นแกบีบ เพราะว่า ตัวรุกของลิเวอร์พูลมันเร็วทุกตัวนะครับแต่พี่เกษมเนี่ยมีพลาดบ้างหลุดบ้างแต่ว่ามันจะมีหลายครั้งที่แกก็หยุดได้อ่ะนึกภาพออกปะ จากปกติที่ถ้าสมมติว่าคาเซมิโร่เนี่ยนัดไหนที่เราบ่นกันหนักๆเลยเนี่ยคือนัดที่แบบแกเดินเลยอ่ะแกเดินแบบเดินเดินเดินแบบไม่มีแรงเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นน่ะผมจะรู้สึกโหไม่มีแรงเล่นมันเล่นไม่ไหวถ้าเราย้อนมาดูในรูปแบบของการเล่นน่ะในช่วงต้นเนี่ยนะครับที่ผมรู้สึกว่าเราอย่างน้อยๆเราก็ยังแบบ พอที่จะเล่นได้นะครับนะในช่วงต้นเนี่ยมันยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับในช่วงต้นไม่ได้หมายว่าข่มนะแต่ว่าเราครองบอลเข้าสู้ front foot นะไอ้เรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับการยืนตำแหน่งของพี่เกษมเนี่ยก็สังเกตแล้วว่าค่อนข้างยืนแบบเติมเกมขึ้นไปสูงอันนี้ผมเริ่มห่วง เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นว่าเมนูต้องลงต่ำแล้วคุณดูนะอันนี้ผมค่อยๆชี้ให้ดูนะ คุณดูนะ ลายของ โทษครับ ลายของมิดฟิลด์2คนของแมนยูอะนะครับอยู่สูงกว่าลายตัวรุกของทางลิเวอร์พูลทั้ง3ตัวหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าตรงนี้เสียบอล ถ้าตรงนี้เสียบอลนะ นักเตะลิเวอร์พูล1 2 3 4 คนนะครับจะพุ่งขึ้นเข้าไปหาเซนเตอร์เรา2คนคือจะผมเห็นตั้งเราเนี่ยผม save รูปเนี้ยตั้งแต่นาทีที่1นะ 1.17 แล้วคุณถามตัวเองดูครับว่าพอเราเสียบอลแล้วอะเหลือเซนเตอร์2คนจริงไม่จริง นี่มันคือ ขึ้นไปสูงมาก สูงมากผมนึกบอกบางครั้งเขามาบอกว่าแบบว่าเทนฮากปอดแหกอะผมอยากจะให้มันปอดแหกกว่านี้สักหน่อยนึงด้วยนะอยากจะให้เทนฮากปอดแหกกว่านี้สักนิดนึงอะครับคือบอกได้ไหมว่าไม่ต้องเติมขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากเถอะได้โปรดคือมิดฟิลด์ตัวรับอะผมอยากให้ยืนต่ำกว่านี้ อันนี้ร้องขอมา3ฤดูกาลแล้วนะ แบบพอเมนูเขาก็ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยคุณดูนะลายมิดฟิลด์ของเรานั่งอยู่สูงขนาดนี้ ดูนักเตะลิเวอร์พูล1 2 3 4 5 คนนะครับพุ่งขึ้นไปเนี่ยโอเคถ้ามาสวาอุยกลับไปเนี่ยก็จะมีมาสวาอุยไปช่วยนะเป็น3 ต่อ 5คุณว่าพี่เกษมเนี่ยถ้าเสียบอลตรงเนี้ยตรงกานาโชเนี่ย พี่เกษมจะลงไปทันได้ยังไงอยู่นี่ พื้นที่อยู่ตรงนี้ กลับลงมาเนี่ยโอ้โห วิ่งน้ำบานนะครับการยืนเกมรับไม่ได้เอามาบอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่การยืนเกมรับเนี่ยคือเอามาให้ดูว่ายืนยังไงนะครับยืนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ 4-2-4 แหละปกตินะครับแดนกลางเขาคุมแต่หลังๆลิเวอร์พูลเขามีทางแก้นะครับลิเวอร์พูลเขามีทางแก้คือเขาอะ overload ตัวนะครับอย่างโจต้าซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วรู้ตั้งแต่ก่อนแข่งอยู่แล้วถูกปะเราคุยกันก่อนอยู่แล้วในขอบสนามล่าสุดในขอบสนามพรีเมียร์ไลฟ์เราไปคุยกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าโจต้าต้อง drop แล้ว drop จริงไหมทุกคน drop มา overload จริงๆนะเนี่ยโจต้าก็วิ่งลงมาเนี่ยจากตรงเนี้ยดุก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 ลงมาเนี่ยนะครับมาลุมพี่เกษม มาลุมพี่เกษมตรงนี้นะนี่คือวิธีการขึ้นเกมของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับนะซึ่งมันก็คาดการได้แหละว่าโอเคเขาก็ต้องพยายามทำประมาณนี้แหละนะครับเขาเรียกการขึ้นเกมของลิเวอร์พูลเขาจ่ายบอล break the line เนี่ยครับบอลแรกเนี่ย เดี๋ยวดูลูกนี้นะมันมีอยู่ไหนวะผมเอาไว้ตรงไหนวะเนี่ยบอลนี้ นาทีที่5นะครับนาทีที่5เนี่ยคุณเห็นเลยนะครับว่าบอล break the line จากฟานไดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยครับเขาเรียกบอล break the line แล้วพอพลิกได้เนี่ยครับ คุณเจอพื้นที่มหาศาลเลยเห็นไหมเกมรับนะเวลาเกมขึ้นเกมของทางลิเวอร์พูลสังเกตอย่างแรกเลยนะครับในช่วงต้นเนี่ยนะครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะไม่ได้ยืนสูงมากนะครับลายของเขาก็จะยืน mid block อย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลใช้แบบนี้ทุกนัดในช่วงนี้ ครึ่งแรกยืน mid block ครึ่งหลัง press ครึ่งหลังแรงเยอะแรงเยอะกว่าคู่แข่งชัดเจนบีบไล่บีบไล่นะเพราะเก็บแรงไว้แล้วครึ่งแรกครึ่งแรกไม่ไล่สูงครับลิเวอร์พูลเล่นไปตามจังหวะตัวเอง เล่นในเกมรับ 4-2-4 เวลาบีบ press 4-4 เล่นในเกมรับ 4-4-2 เวลาบีบ press ใช้ 4-2-4 เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า timing ที่เขาใช้จังหวะการ press เขาไม่ได้ใช้ต้นเกมเหมือนทีมอย่างแมนยูอย่างเงี้ยเราใช้ตั้งแต่ต้นเกม นะของลิเวอร์พูลเนี่ย3เกมที่ผ่านมาเขาใช้ รวมเกมนี้ด้วยเนี่ยเขาใช้แบบ ครึ่งหลังเท่านั้นครึ่งแรกเนี่ยเขาจะยืน mid block นะครับก็จะไม่ได้ไล่สูงตอนนี้แมนยูก็ไม่ได้ไล่สูงมากนะก็คือ mid block เหมือนกันก็พยายามบริหาร แรงกันทั้งคู่แหละนะเพียงแต่ว่าจุดนี้แมนยูเนี่ยก็คือขึ้นเกมด้านข้างมากกว่านะครับแล้วพยายามทะลวงเนี่ยครึ่งแรกหน้า ครึ่งแรกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีเกมที่มันสูสีอยู่ในระดับหนึ่งคือครึ่งแรกเนี่ยแรชฟอร์ดทะลวงเข้าไปด้านกว้างได้พอสมควรนะครับ มันยังมีลูกที่มันดูอันตรายจากการทะลวงเข้าไปด้านข้างแบบนี้ ให้เห็นบ้าง บ้างนะไม่ได้เยอะให้เห็นอาจจะลูกนึงอย่างเงี้ยแต่มันมีแบบมันเข้าไปแล้วได้เสียวนิดนึงในช่วงต้นผมบอกช่วงต้นอ่ะเราเริ่มเกมได้ดีนะเราทะลวงพื้นที่เข้าไปได้นะครับเราสร้างโอกาสแบบหรือว่าเราเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้บ้างนะครับเราต้องต่อยอดจากตรงนั้นนะไม่ใช่เหี่ยวลงไม่ใช่แห้งลงไม่ใช่แบบ เนี่ยแล้วบอลมันก็มาโดนเคลียร์ไปโดนกราเฟนแบกมั้งนะครับลูกเนี้ยหรือว่าโกนาเต้เนี่ยที่คุมทางเซิร์กซีอยู่นะครับนะก็ไม่ได้ประตูเนี่ยอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยตัดบอลได้ลิเวอร์พูลเขาก็พลาดผมจะบอกว่าการที่คาเซมิโร่พลาดอ่ะคือผมยังละไว้บางส่วนว่ามันพลาดกันได้ มันไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลไม่พลาดเลยไม่ใช่กราเฟนแบกไม่พลาดเลยไม่โดนฉกบอลเลยจ่ายบอลผ่านทุกลูกเลยมันไม่ใช่ครับแมนยูก็ฉกได้ มันสลับกันฉกอ่ะฉกแล้วคุณทำได้ไหมฉกบอลนะ ฉกบอลมาแล้วคุณเอาไปทำอะไรในกรอบเขตโทษได้ไหม นะครับได้จบไหม นะครับกับไอเสียบอลมันเสียทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแต่แมนยูดันไปเสียเยอะกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ เลยมันเลยเสียโมเมนตัมเกมไปเลยนะครับคุณไปเสียบอลแดนกลางจากการบิ้วมาเยอะลิเวอร์พูลถามว่าเสียไหมก็เสียบ้างแมนยูบีบ press แดนกลางได้บ้างไหมก็ได้บ้าง นะแต่พอแย่งมาได้แล้วมันคนละเรื่องกันแย่งมาได้แล้วของลิเวอร์พูลดูอันตรายแย่งมาได้แล้วของแมนยูดูเป็นกระจุกกระจุกเห็นปะ ดูเป็นกระจุกกระจุก ดูไม่มี option ในการจ่ายมากเซิร์กซีกับบรูโน่วิ่งเข้าใช้พื้นที่เดียวกันอีกแล้วนะครับแบบนี้นะก็ต้องเดี๋ยวต้องค่อยๆปรับนะตัวเซิร์กซีเดี๋ยวต้องค่อยๆปรับเพราะว่าเขาเพิ่งเล่นนะครับเขาเพิ่งมาอยู่กับเราเนี่ยตำแหน่งเนี่ยบางทีบรูโน่อาจจะอยากให้เซิร์กซีแบบด้วยความเข้าใจวิ่งฉีกออกไปเสาไกลเขาจะได้มี option ในการจ่าย1 2 3อย่างเงี้ยนะครับถูกไหม แต่ว่าพอมาชะลออยู่แบบนี้ในมุมของบรูโน่ก็คือถ้าเขาจะแปะต่อมาให้เซิร์กซีตรงนี้เซิร์กซีก็ อาจจะโดน2คนนี้เข้ามาลุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเล่นชิ่งสั้นๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียบอลเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เข้าทำยังไม่ get กันมาก หรือจังหวะของทาง ลิเวอร์พูลเนี่ย โต้กลับมาเนี่ยเขา direct มากเลยนะเขาทะลวงกลาง ผมถึงบอกว่าผมสังเกตอะนะครับลิเวอร์พูลอะนัดก่อนหน้านี้ผมดู2นัดเนี่ย เขาทะลวงกลางผมถึงเป็นห่วงกลางเราเพราะเนี่ยครับเขาทะลวงมาตรงกลางระหว่างเมนูคาเซมิโร่โดยตรงเลยนะครับนี่คาเซมิโร่นี่เมนูเขาทะลวงกลางมาเลยครับ โดยมีตัวหลอกคนหนึ่งคือโซโบแล้วทางแม็กลิสเตอร์เฝ้าต่ำให้ นะครับอ๋อไม่ใช่ลูกนี้เป็นฟานไดฉก ลูกเนี้ยฟานไดฉกตรงกลางนะครับนะเนี่ยจากการจะพยายามจ่ายบอลเร็วนะครับแล้วเซิร์กซีไปรอบอลเหมือนพิงบอลแบบจะพลิกอะรอบอลปรากฏฟานไดไม่ยอมครับฉกพัวตรงกลางไอการจู่โจมตรงกลางของลิเวอร์พูลนัดฤดูกาลนี้เขาทำเยอะนะ เขาเหมือนเฝ้าตรงกลางเลยแบบว่าเขาจะไม่ใช่แค่ป้องกันตรงกลางอะแต่เขาจะ โจมตีจากตรงกลางเลยแย่งบอลจากตรงกลางได้แล้วจะโจมตีแล้วมันจะอันตรายกว่าการได้บอลด้านข้างมากเลยนะครับแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลทำให้เห็นว่าการโจมตีจากตรงกลางเขามันอันตรายขนาดไหนนะทะลวงปุ๊บแม่งแผงหลังถอยกลูดอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยมันขู่คุณภาพเขามานาที23ลิเวอร์พูลใช้บอลยาวนะครับนะเนี่ย23เนี่ยลิเวอร์พูลใช้บอลยาววางมานะครับนะก็มีบอลยาวสลับด้วยนะมีบอลยาวสลับตลอดนะครับ นาที 40 ประมาณยูได้มีโอกาสยิงนะครับ ตอนนี้โดนนำ 1-0 ไปแล้วนะจากลูกของความผิดพลาดจากการจ่ายบอลพลาดนะครับลูกที่2นะครับจากการโดนแย่งบอลแล้วก็โดนล็อบข้ามมานะครับนะทำให้ไม่มีตัวประกบ นะครับนี่จ่ายบอลพลาดลูกนี้ นะครับ ก็เหนื่อยนะครับถ้าจ่ายบอลพลาดแบบนี้ก็คือเหนื่อยนะครับกลางสนามแบ็คขึ้นไปหมดแล้ว ไม่มีแบ็คแล้วเหลือเซนเตอร์2คนและเซนเตอร์2คนก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่ก็คือแค่นั้น นะครับ ตอนแรกจะโดนก่อนด้วย ลูก3นะครับโดนฉกมานะครับแล้วก็บอลต่อมาจากโซวาสไลน์มาซาร่ายิงปั่นเข้าไปปั๊บจบนะครับง่ายง่ายดายมากนะครับลูก3นะครับแล้วก็จังหวะนี้เมนูอะนะครับที่ไปเสียนะครับจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าแบ็คเราลอยขึ้นไปแล้วเห็นไหม เนี่ยครับแบ็คลอยแล้ว นะครับแบ็คลอยไปแล้ว ตัวรุกลิเวอร์พูลทั้งนั้นนะครับ4คน4-2นะครับ4-2ผมว่าแม่ง เห็นไหม ผมถึงได้ ใครบอกเอริกเทนฮากแม่งป๊อตวะปอดแหกวะ ผมจะบอกให้มึงแบบมึงเล่นรัดกุมกว่านี้หน่อยด้วยซ้ำอ่ะ มึงอย่าไปดันสูงมากเฮ้ยเข้าใจว่ามีใครเห็นด้วยเหมือนกันกดหนึ่ง คือโค้ชที่มาเล่นแบบเนี้ยมันห่างไกลจากคำว่าปอดแหกมากนะถ้าคุณคิดว่าการเปลี่ยนตัวมันแบบ การเปลี่ยนตัวนะครับนะเซนเตอร์อ่ะสำหรับผมอ่ะคือการเปลี่ยนตัวเซนเตอร์มันก็เป็นอะไรที่คือถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ในบางมุมเว้ยเพราะว่าเดลิกเขาอาจจะยังไม่พร้อมแบบ 100% 100% ว่าจะเต็มเกมอ่ะก็ต้องค่อยๆใช้เขาแต่เขาอาจจะพร้อมแล้วกับ70นาทีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไหมจังหวะของฟุตบอลนักเตะมันฟิตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเล่นได้นานขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เดลิกโดนเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่65นะครับเอ้ยโทษนาทีที่70อ่ะแล้วก็เป๊ะเลยนะ70แล้วด้วยความที่ติดใบเหลืองด้วยก็เปลี่ยนเดลิกแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนลิชาเพราะลิชาน่า จะแบบเล่นเข้าใจแบบเขาเรียกว่าความฟิตถึงกว่าแล้วก็น่าจะเข้าใจกับทีมเพื่อนร่วมทีมมากกว่าก็ต้องค่อยๆในการที่จะให้ทางเดลิกเข้าสู่ทีมแต่ไม่น่าเชื่อนะคนที่แบบว่าโดนบังคับให้เข้าสู่ทีมเร็วแล้วทำได้ดีด้วยนะคือมาร์คซาวีนะสำหรับผมอะ มีตัวตนในเกมรับแดนกลางแล้วก็เกมรุกนะแต่มันยังไม่ smooth มันยังติดขัดบางทีจ่ายเสียบ้างบางทีไม่เข้าใจบ้างบางทีมันต้องพยายามให้เขาเล่นให้ได้ผมว่าถ้าไม่เจ็บนะผมว่ามาร์คซาวีจะเป็นคนที่อย่างน้อยๆช่วย การแบบสร้างประตูยิงประตูให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ยาวๆนะครับในฤดูกาลนี้ยาวๆได้นะครับซึ่งแม็กควายเอาลงมาก็เอาลงมาเพื่อที่จะแบบเคลียร์ในเรื่องของลูกกลางอากาศเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็จำเป็นนะลิเวอร์พูลเขาก็ส่งตัวแบบนูนเยสตัวอะไรลงมาแต่ผมก็ห่วงเรื่องความเร็วเหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ใช่มาร์ซวีเกือบโดนเกือบยิงได้คือครึ่งแรกมาร์ซวีได้ยิงสองครั้งไม่มีแค่มาร์ซวีคนเดียวนะครับส่วนเซิร์กซีเนี่ยเน้น drop ต่ำอย่างที่เราทราบอยู่แล้วเน้น drop ต่ำแต่มันยังไม่ connect กันกับบรูโน่ ยังไม่ connect นะความเป็นห่วงของเราที่เราคิดกันก็คือเอาเซิร์กซีลงมาได้ไหมถ้านักเตะเริ่มฟิตมันก็จะเริ่มลงมาได้มากขึ้น นะอย่างที่ผมพูดไปตลอดแหละว่าแม่งคนที่เขาอยากได้กองหน้า มาเล่นที่สุดมันคือทางเทนฮากอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเทนฮากถ้ามีกองหน้ามันพอลงเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวเขาให้ลงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะมันไม่ได้เขาไม่ได้จับนั่งอยู่ข้างสนามแล้วก็ใช้ double false nine ไปตลอดหรอกวันนี้ก็คงได้คำตอบไปแล้วว่า2นัดแรกมันอาจจะยังไม่ไหวที่จะลง ตั้งแต่ต้นความเข้าใจเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับนะแต่วันนี้ส่งลงมาคุณก็จะได้เห็นว่าการที่ส่งลงมานะนักเตะมันก็จะยังมีเห็นชัดเลยว่ามันยังไม่ชัดเจนอ่ะกับการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมมันยังไม่เข้าใจลายกันยังไม่อะไรมันเหมือนยังต้องปรับหากันอยู่นะครับซึ่ง ถามว่ามีมิติใหม่ๆในการเล่นไหมผมว่ามีนะในมุมนึงก็คือการเก็บบอลแดนต่ำนะครับการลงมาชิ่งการลงมาเป็นเป้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกเพราะว่าแดนกลางวันนี้แดนกลางเรามัน จะบอกว่ามันอ่อนไม่ได้นะในมุมผมก็คือ ผมว่าเมนูอ่ะมีเกมที่ ต้องรับภาระความรับผิดชอบ ในการรันแดนกลางในการคุมแดนกลางเยอะเกินไปอันนี้มีใครแอบเห็นด้วยกับผมกด37มาให้หน่อยนะครับ คือผมแอบเป็นห่วงน้องมันเหมือนกันนะว่าเหมือนแบบภาระหน้าที่สิ่งที่มันต้องทำในทั้งพลิกบอลคุมบอลเอาชนะกองกลางคู่แข่งเอาชนะ pressing การไล่บีบแต่บอลหนีคู่แข่งให้ได้ไปเปิดบอลให้ข้างบนคือเหมือนเมนูมันต้องทำหลายๆอย่างอะแล้วพอโดยเฉพาะพี่เกษมมันหลุดเขาหลุดไปขนาดนี้แล้วเนี่ยหลังจากพี่เกษมพลาดลูกแรกพี่เกษมพลาดลูกแรกกับลูกสองเห็นชัดเลยว่าโหเมนูมันต้องแบบมันต้องยกระดับตัวเองทันทีแบบทันทีเลยนะเว้ยเหมือนบังคับว่า เมน้องมึงต้องเอาแล้วแหละถ้ามึงไม่เอาเนี่ยนะไม่มีกองกลางแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็นั่งคิดแบบ มันแฟร์กับเด็กป่ะวะ เข้าใจว่ามันแฟร์กับเด็กมันไหมวะ เมนูมันต้องมาทำแบบขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยกับเด็กอายุ18นะกับเด็กอายุ10โทษทีเด็กอายุ19เนี่ย นะครับแต่กลายเป็นว่าความไม่มีประสิทธิภาพหรือความผิดพลาดของรุ่นพี่ระดับแบบโอ้โหระดับแบบประสบการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกไม่รู้กี่สมัยอย่างคาเซมิโร่อะ กลายเป็นว่าเมนูมันต้องรับภาระความรับผิดชอบแดนกลางเยอะกว่าตัวเขาเกินไปเยอะอะในมุมมองผมนะ แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่ายิ่งพอโดยเฉพาะเนี่ยการพลาดลูกที่2เนี่ยมันบีบบังคับทำให้ทาง เทนฮากเนี่ยจะต้องถอดทางคาเซมิโร่ออก พอถอดคาเซมิโร่ออกปุ๊บเนี่ยนะครับโทบี้โคเรียร์ลงมาเนี่ยแน่นอนทางอายุเนี่ยโคเรียร์เนี่ยนะครับก็อายุเยอะกว่าเมนู นะครับแต่ประสบการณ์หรือว่าความคุ้นชินหรือว่าวิธีการเล่นต่างๆนะครับเมนูก็ น่าจะดีกว่าโคเรียร์ นะครับซึ่งโคเรียร์เองก็จะมีจุดพลาดเหมือนกันหนูทำเสีย ผมก็ไม่รู้ผมเป็นช่องเดียวหรือเปล่าหรือผมกับอาร์เมีย ที่เราร้องใช้คำว่าร้องได้เลยนะไม่ได้ขออย่างเดียวนะใช้คำว่าร้องอะเรียกร้องร้องหาแบบร้องทุกไลฟ์เลยอะว่า อยากได้โฮลดิ้งเว้ยอยากได้โฮลดิ้งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ครับอ๋อถ้าพูดถึงกราเฟนแบกผมว่าวันนี้ดีมากนะครับ ผมว่ากราเฟนแบกวันนี้ดีมากเลยดีแบบแต่ผมยังยืนยันคำเดิมว่าแฟนลิเวอร์พูล คุณเห็นตำแหน่งของ แม็กอลิสเตอร์ป่ะ ถ้าแม็กอลิสเตอร์ไม่เข้าใจวิธีการเล่นของตัวเองและแม็กอลิสเตอร์นะโชคดีมากแม็กอลิสเตอร์ได้ฝึกเล่นมิดฟิลด์ตัวรับไปฤดูกาลที่แล้วใช่ป่ะ ผมว่าความเข้าใจในการยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในการยืนเป็นตัวรองอะนะครับแบบเพื่อนจะขึ้นอะมันเหมือนเงี้ยมันเหมือนเมนูคาเซมิโร่เอามาเทียบกันเลยกับทางกราเฟนแบร์กกับทางแม็กอลิสเตอร์เห็นชัดเลยนะแม็กก้ามันจะเหมือนมีความแบบเข้าใจอะว่าจังหวะเนี้ยกูควรต้องอยู่จังหวะเนี้ยกราฟจะไป จังหวะในที่นี้หมายถึงว่าการยืนตำแหน่งที่ยืน องศาในการจ่ายกับเพื่อนด้านหลังการทำสามเหลี่ยมมันหลายๆอย่างนะทุกคนมันไม่ใช่แค่ว่ากูยืนตรงนี้แล้วกูให้เพื่อนไปเลยมันไม่ใช่นะคุณต้องยืนแบบรู้ด้วยว่ากูยืนตรงนี้เพราะอะไร กูต้องถอยลงเราจะถอยลงต่ำอีกนิดนึงเพราะอะไร เราจะฉีกออกด้านซ้ายนิดนึงเพื่อให้เจอกับทางฟานไดเนี่ยเพราะอะไรคุณเข้าใจปะคือผมว่าความเข้าใจในตำแหน่งเนี้ยของแม็กอลิสเตอร์มันมี ส่วนมากเลยเว้ยกับการที่กราเฟนแบร์กเนี่ยเขาเหมือนเขารู้ว่าจังหวะนี้เขาควรไปได้ แล้วมันเปิด option แล้วกราเฟนแบร์กนะครับกราฟแม็กกาโซโบ3คนของลิเวอร์พูลอ่ะ มันลุมกิน2คนของแมนยูได้ นะก็ต้องใช้คำนี้โดยที่ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องการ drop โจต้าลงมาเป็น4คนที่ลุมตรงกลางนะ ถ้าโจต้าลงมาคือ4คนนะครับ มันถึงต้องถึงตัวมันถึงไม่งั้นมันไล่ไม่แต่ผมก็ชมนักเตะแมนยูในบางส่วนเหมือนกันเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราก็ลุมแย่งบอลมาได้ดี มันก็จะมีบางจังหวะที่แมนยูเต็ดไล่บอลแล้วก็แย่งมาได้วันนี้เอาแบบแฟร์ๆนะไม่เอาอารมณ์วางไว้ก่อน คุณว่าวันนี้ แมนยูเนี่ยแย่งบอลบีบบังคับให้ลิเวอร์พูลจ่ายเสียแย่งบอลจากนักเตะลิเวอร์พูลได้เนี่ย คิดว่าแบบเกินกว่าความคาดหมายไหม หรือว่าคุณคิดว่ามัน มีลูกที่ดีไหมถ้าคิดว่ามีพิมพ์มีมา ถ้าคิดว่าแบบโหทั้งหมดในเกมไม่มีอะไรดีเลยพี่พิมพ์ไม่มีมาได้อันนี้ผมก็รับฟังทั้งสองฝั่งแต่ส่วนตัวผมเห็นในส่วนที่ทีมทำได้ดีบางส่วน ว่าไอ้ช็อตแบบเนี้ยดีกว่าปีที่แล้วลุมกินบีบพื้นที่ลุมกินแย่งบอลกลับมาได้แต่พอได้บอลกลับมาแล้วเนี่ยเราจะมาเจอโจทย์ที่2ต่อไปว่านักเตะเราอ่ะมันเร่งขนาดไหนมันเหมือนแบบมันจะหมดเวลาแล้วเหรอวะทำไมมึงต้องรีบจ่ายขนาดนั้นหรือว่าเอาไปเล่นต่อได้ไม่เนียนก็เลยจะเสียบอลกลับไปเร็ว